แผงข้างโอ้โหดูดิ สวยงามมากนะครับใหม่มากๆนี้รับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมทากซากใดๆทั้งสิ้นมาดูเพจก่อนพอพับไปแล้วนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน ลิตรเลยนะผมบอกให้ว่าเยอะมากๆชอบตรงที่ว่า headroom มันโอโถงนะทุกคน คือมันไม่อึดอัดเหมือนเหมือนยี่ห้ออื่นคือยี่ห้ออื่น segment เดียวกันนะขนาด interior มันไม่ได้กว้างอย่างเงี้ย
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถ Honda เอช อาร์ วี ที่บอกได้เลยนะครับว่าเป็น crossover ที่ อยู่ในอันดับหนึ่งในใจผมตอนนี้เลยนะเพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องการ service เรื่องการ take เครื่องยนต์การขับ torque ต่างๆความ firm ของช่วงล่างหรือแม้กระทั่งความกว้างขวางใน interior ผมว่าตัวนี้จบที่สุดในในความคิดของผมนะแต่รูปลักษณ์ผมชอบหมดทุกรุ่นผมว่าสวยหมดแหละนะครับรถสมัยนี้แต่เราเวลาเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งเราก็ต้องดูว่า มีกี่องค์ประกอบที่มันเข้ากับเรามากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า Honda เอช อาร์ วี ตัว RS คันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบแปด มีอะไรให้มาบ้างแล้วสวยงามแค่ไหนเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับตัวนี้นี่ ตามสไตล์ของ Honda เลยนะครับมีไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้เลยแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มพิเศษนะแต่ว่าในเล่มเนี่ยเขาจะลงไว้ว่าสีแดงนะครับตัวนี้เป็นสีมุกด้วยนะไม่ใช่สีส้มธรรมดานะแล้วด้วยความที่เขาเป็นสีส้มเนี่ยถ้าผมมองว่าเป็นสีส้มทั้งหมดเลยมันไม่สวยหรอก มันต้องมี สีดำตัดมาด้วยทำให้ดูหล่อมากนะดูดิสเกิร์ตด้านล่างนะครับ คิ้วปุ๊บปาดเข้ามาปุ๊บนี่รอบคันเลยนะ เป็นสีดำเนี่ยเชื่อมกันหมดรอบคันไม่มีขาดช่วงเลยนะสวยงามมากๆตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะสำหรับคันนี้นะแล้วก็กริลกระจังหน้าแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วเป็นกริลกระจังหน้าที่เป็นเป็น minor change แล้วเรียบร้อยเป็นสีโครเมียมชานั่นเองสวยงามถ้าเป็นโครเมียมใสๆก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่ามันจะคนละเฉดกัน เห็นไหมสวยงามเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะครับว่าตัวนี้เป็นอย่างไร โอ้โหเปิดประตูกระแทกปากกระแทกจมูกกลิ่นใหม่มากกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงดีกว่า โอ้โห สวยงามเหมือนเดิมนะครับตัวนี้มอกอยู่ครบ นะตัวนี้มอกอยู่ครบเลย นี่มีบาร์โค้ดด้านล่างมาให้อีกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นบาร์โค้ดนะก็ฝากระโปรงเดิมแน่นอนครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยตัวนี้นะครับ ไม่เคยทำสีใดๆมาทั้งสิ้น นะ แล้วดูดิ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับกล้อง insert เข้ามาดูเลยนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับฝาโปรงเดิมหมด นี่ดูน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับไม่เคยขยับเลยแล้วดูแก้มข้าง เดิมๆหมด เบ้าโช้คนี่เดิมๆหมดนะครับนี่ color marking อยู่เหมือนเดิมหมดนะครับครบเลย เห็นไหมนี่ สวยๆคันนี้สวยจริงนะครับเดิมๆนะ คันหน้าเดิมหมดนะครับหม้อนงหม้อน้ำเดิมหมดดู color marking ตรงยางท่อหม้อน้ำ เห็นปะ อยู่ครบไม่เคยขยับแน่นอน สวยงามคันนี้สวยจริงบอกไว้ให้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาก็จะเหมือนเหมือนกันนะตามสไตล์ของ วี เทค Honda นะครับ C วง Civic อะไรเงี้ยใช้เครื่องยนต์แบบนี้หมดนะนอกก็นอกจากตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นั่นเองนะครับแล้วดูด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นล้ออลลอย สี two-tone นะครับตัวนี้ให้ยางอยู่ที่ สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นยางปี หนึ่งแปด นะครับยางออกจากโรงงานมาเลยนะครับพร้อมกับรถเลยเนี่ยยางก็ยังใช้ได้อีกประมาณหนึ่งปีครึ่งนะโดยประมาณนะยางใช้ได้ประมาณอยู่หนึ่งปีครึ่งนะครับตัวนี้ ด้านข้างนะครับก็จะมีกระจก ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วกระจกเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถผมว่าสวยอันนี้ใช้ได้นะครับมี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นกุญแจเป็น keyless นะสามารถเปิดปิดล็อกรถได้แล้วตัวนี้เป็นลมสีชาสีเดียวกับกระจังหน้าเป็นโครเมียมชานะครับสีเดียวกับกระจังหน้าเลยสวยสวยอันนี้ชอบ นี่ เปิดมาปุ๊บ แผงข้างโอ้โหดูดิ สวยงามมากนะครับใหม่มากๆตัวนี้ก็แอบ แบบเดิมๆนะ นี่น็อตแก้มข้าง เห็นไหมไม่เคยขยับเลย นี่เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ เห็นไหม โอ้โห สวยขนาดนี้ คันนี้รับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมทากซากใดๆทั้งสิ้นมาดูเพจก่อนนี่ เห็นไหมเพจเดิมจากโรงงานนะ เห็นปะเพจเดิมเนี่ยส่วนตัวนี้มันเป็นพลาสติกมันเป็นสติกเกอร์แล้วนะครับไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะพวกนั้นน่ะแผ่นอลูมิเนียมมันก็จะรีดได้นะแต่ตัวนี้ถ้าเป็นพลาสติกแล้วเนี่ย แกะออกเป็นรอยทันทีนะครับตัวนี้ของเดิมหมด เปิดประตูมาปุ๊บนี่ เป็นไง เดิมๆนี่เห็นไหม แผงข้างเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็เนียนๆสวยๆด้วยตัวนี้ นี่สวยงามมาก เม็ดอาร์คอยู่ครบ โอ้ สวยครับ ทุกจุด นี่ ไป ด้านบนนะครับตัวนี้เป็น RS ใช่ไหมทุกคนแน่นอนมันต้องมีซันรูฟอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี ครีบฉลามมาให้นะครับ เอาเสาวิทยุแบบ shark fin นะทุกคนตัวนี้มีมาให้อยู่แล้วนะก็เป็นตัวใหม่เนี่ยเขาจะไม่ใช่เสาแบบยาวๆแล้วเขาเป็น shark fin มาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถสปอยเลอร์ด้านหลังก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวไอมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เป็น แอล อี ดี ด้วยและตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับแล้วก็นี่รมดำด้วยเห็นไหม มันเป็นไฟแบบรมดำนะถ้าเป็น RS นะครับเป็น อี แอล เนี่ยมันจะรมดำให้แบบนี้ มีกล้องถอยมาให้นะครับคาดเอวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียม ชาทั้งหมดเลย ด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับเป็นสี ดำแล้วก็จะมีทับทิมมาซ้ายขวาเลยนะตัวนี้ก็ทำให้รถมันดูมีมิติดูมีความดุดันขึ้นนะครับ นี่ แล้วตัวเบาะของ เอช อาร์ วี เนี่ยดูดิ พับได้นะครับหกสิบ สี่สิบพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยราวๆสักสองร้อยห้าสิบลิตรอันนี้ผมว่าใหญ่ที่สุดใน segment ละผมว่าใหญ่ที่สุดใน segment แล้วนะผมว่าไม่มียี่ห้อไหนใหญ่กว่านี้แล้วนะที่เก็บสัมภาระนะใครอยากได้ที่เก็บสัมภาระเยอะๆก็ต้อง เอช อาร์ วี แล้วแหละถ้าเกิดมอง segment นี้อยู่นะ เอ๊ะมา เปิดด้านล่างเป็นยางเดฟนะครับไม่เคยได้ใช้เลยเป็นยางเดฟแม็กซิสนะทุกคนนี่ท้ายเดิมหมด นี่เห็นปะของเดิมหมดเลย ตัวนี้อืมสวยงามสวยงาม เออสวยเว้ยรถเดิมทั้งคันนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย นี่ เห็นไหมน็อตฝากระโปรงท้ายไม่เคยขยับเลยนะครับตัวนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนี่ซ้ายขวากริบกริบสวยๆนี่สวยมาก เดิมๆนี่ซอกข้างเนี่ยเห็นปะ เดิมๆนะครับ นี่เดิมๆเลยไม่มีโดนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้การันตีนะ แล้วเบาะดู พับปุ๊บดูมันเรียบเนี่ย มันเรียบเป็นแฟลตแบบนี้เลยมันเรียบแบบเรียบมากเลยนะ คือแบบสวยเลย เห็นไหม โอ้โห นี่ พอพับไปแล้วนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน ลิตรเลยนะผมบอกให้ว่าเยอะมากๆสวยๆมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อว่าเป็นอย่างไร นี่แผงข้างปุ๊บ เนียนกริบ สวย ไม่มีริ้วรอยเลยนะทุกคนตัวนี้แผงข้างสวยมาก ดูเป็นอาร์คด้านนี้โอ้โหเดี๋ยวขอดึงหน่อย นี่ดึงกันให้เห็นสดๆนะครับ นี่สวยงาม ไม่มีโดนมาแน่นอนคันนี้ โอ้โห สวยทุกจุด มาเรามาดูประตูข้างคนขับ ประตูคนขับบ้าง โอ้โหแผงข้างนี่ก็ไม่มีรอยเลยแล้ว รอยถลอกไม่มีเลยนะคันนี้ใหม่จริง คันนี้สวยมากนะครับใหม่มาก เบาะปรับไฟฟ้า เปิดมาปุ๊บโอ้โห นี่ กริบกริบ ไปเดี๋ยวเราไปดู interior กันดีกว่าทุกคนว่าเจ้าตัว Honda เอช อาร์ วี คันนี้ interior มันจะสวยงามเหมือนภายนอกหรือเปล่า มาเอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับทุกคนปี สิบแปด คันนี้วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร วิ่งน้อยเลยนะครับคันนี้ นะแล้วดู detail ของพวงมาลัยดิความใหม่ของมันนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะ ความใหม่ของพวงมาลัยนี่นะครับ ใหม่มาก นะคันนี้ใหม่จริงแล้วดูหน้าจอนะครับ ดูเรือนไมล์นี่ โอ้โห สวยงามนะครับ นี่เป็นสีแดงด้วยนะ อ่าตัวนี้ตัวสีเนี่ยกลมๆเนี่ยเราสามารถเลือกปรับสีได้นะครับ นี่เราตั้งค่าจากตัว select นี่ได้เลยนะครับ นี่เราสามารถตั้งจากตัวนี้ได้เลย นี่ นะเราทำอะไรก็ได้เห็นไหมตรงหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงนี้นะ นี่ เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็เลือกเอานะครับว่าจะ Light Step นี่ โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ option มา ตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับ ก็จะมี Paddle Shift มาให้ด้านหลังด้วยนะ แล้วก็จะมี Cruise Control มาให้ รับสายโทรเข้าโทรออกมีมาให้หมดนะครับนี่ Infotainment ปรับเสียงลดเสียงนี่มีมาให้นะครับ มีปุ่ม Econ มี Traction Control มาให้นะครับ Dashboard เป็น hard ทั้งหมดนะ แต่ว่ายังไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Dashboard เนี่ย เป็น soft touch เนี่ยตัวนี้เป็น soft touch ทั้งหมดเลย อันนี้ก็นิ่มๆนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ มี Honda Lane Watch อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะ มี Honda Lane Watch นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Bluetooth ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Phone Link ก็ได้นะ และตัวของ ที่ปรับแอร์เนี่ยก็เป็น touch screen ทั้งหมด และเป็นดิจิตอลด้วย ไม่ได้แยกซ้ายขวานะ แล้ว push start ของเขาสวยงามมาก นี่โคตรชอบเลย push start มัน นะครับ แล้วก็ตัว center ตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็นสี black gloss ทั้งหมด เป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วล้อมรอบด้วยโครเมียมตรงนี้ หัวเกียร์เนี่ยมีโครเมียมสอดแทรกมาให้ แล้วมีauto hold brake hold นะครับ ตัวนี้ brake hold นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเอง อันนี้มีโหมดสปอร์ตด้วย นี่ ขับใส่ S ได้เลยนี่เห็นไหม นี่ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ แล้วก็สามารถ พับเก็บได้ด้วย นี่ลึกเลยนะ เปิดได้แบบนี้นะครับ วางกุญแจไปนี้ แล้วก็เปิดมาปุ๊บมีที่ใส่ของให้เล็กน้อยนะ คือเล็กจริงๆอะเล็กน้อยจริงๆ รูหนูเลยนะ หนูแฮมสเตอร์อยู่ได้แค่ตัวเดียวนะครับ <laughs> นี่ที่พักแขนสามารถสไลด์ได้นะครับ เป็น soft touch ด้วยนี่ใช้ได้งานดีนะ อันนี้งานดีงานดี เปิดมาปุ๊บ มีอะไรมาบ้างนะ ตัวนี้คันนี้ไหนดูหน่อยสิ อันนี้เป็นคู่มือรับประกันของ Honda Exclusive นะ Insurance นี่ Honda Exclusive Insurance นะครับ เป็นของกรุงเทพ เปิดมา Book service อยู่ครบ คู่มือการใช้งาน Display Audio นะครับ เห็นไหม เป็นภาษาไทยทั้งหมดทุกคน อันนี้สมุดคู่มือการใช้รถ โอ้ยรถญี่ปุ่นใช้ง่ายจะตาย ไม่รู้มีคู่มือมาไหม เปิดมาปุ๊บ นี่เจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้ เป็นเจ้าของมือเดียวเลย นะครับ ออก Honda พัทยานะ ออกที่ Honda พัทยา ใช่ป่าวะ ใช่ นี่ ออก Honda ที่พัทยานะครับ ตัวนี้ก็ Book Service นี่เข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ เห็นไหม คันนี้เข้าศูนย์ตลอด นะ หนึ่งหมื่นโลสองหมื่นโลสามหมื่นโลสี่หมื่นโลและห้าหมื่นโลเนี่ยจะไปเข้าอีกทีก็อีก สามพัน โลนะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครซื้อไปอีก สามพัน กิโลเมตร ไปเข้าศูนย์อีกทีนึงมันจะครบรอบมันพอดี หรือว่า จะตัดห้า ห้าหมื่นถ้วนแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ ไปเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ห้าหมื่น กิโลนั่นเอง อืม แถมเช็คระยะให้ดีไว้นะ เอ๊ะ ใครดูคลิปนี้มาเอางี้ดีกว่า ใครดูคลิปนี้มานะ เดี๋ยวผมเช็คระยะก่อนออกให้ที่ Honda เลยนะ ลงเล่มลงสมุดเหมือนเดิมเลยปุ๊บ ให้หนึ่งรอบเช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลให้ทีหนึ่งเป็นไง ใจปะล่ะ จัดไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ อ่า เดี๋ยวจัดไปหนึ่งครั้งนะ ด้านบน ไม่รู้อ่ะ ใครดูไม่จบก็ ก็บุยบุยไปนะฮะ
ไม่ทักก็ไม่ตอบ
ไม่ทักก็ไม่ตอบ ไม่ทวงก็ไม่ให้นะ บอกให้ใครดูคลิปมาแล้วก็ไม่ทวงผมไม่ให้ด้วย อ้าว นี่พูดจริงนะ ถือว่าไม่ใส่ใจกันนะ ให้ไปแล้ว ไม่ทวงมาก็ไม่ให้นะครับ <laughs> โคตรโหดเลยเหี้ย <laughs> มานี่มีสลูปนะครับ บานใหญ่มากๆนะ ก็ตามสไตล์ของ เอช อาร์ วี นั่นแหละนะครับ เวลาจริงๆมันมีมาบานขนาดนี้ก็ดีนะ ผมว่า มัน เวลามันเปิดเนี่ย เวลาเราขับไปไหนไกลๆเนี่ยมันโอโถงดิ มันโล่ง มันโปร่ง มันสบายดีนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ เบาะนั่งสบายอยู่แล้ว เอช อาร์ วี ขับสบายอยู่แล้วนะครับ ท่านั่งท่าอะไรของเบาะมันเนี่ย เสา A-pillar เนี่ยนะครับ ตั้งฉากมาโอเค มันเป็น crossover เนี่ยแหละ ทัศนวิสัยในการมองก็เยี่ยมเลย กระจกเป็นตัดแสงอัตโนมัติ จบเครื่องเสียงเป็นไง เออ
เดินกี่กิโลแคลอรี่รวมไปถึง
โอ้โห ไม่มีเพลงฟังเลยเหรอ
วัดค่าของร่างกายได้ด้วยนะครับจากเฉพาะตอนนี้เมื่อ
เออเครื่องเสียงก็โอเค ปิดไป ไป เดี๋ยวเราไปไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรครับ สบายมาก นั่งโคตรสบายเลย ชอบตรงที่ว่า headroom มันโอโถงอะทุกคน คือมันไม่อึดอัดเหมือนเหมือนยี่ห้ออื่น คือยี่ห้ออื่น segment เดียวกันนะ ขนาด interior มันไม่ได้กว้างอย่างเงี้ย ผู้โดยสารตอนหลังมันจะอึดอัด มันจะนั่งแบบบีบๆนะ ตัวนี้มันกว้างกว้างกว่า สบายกว่า legroom เหลือเยอะนะครับ legroom เหลือเยอะนะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ไม่ชอบเลยนะ ควรที่วางแก้วน้ำควรจะมีตรงนี้ ควรจะมีตรงนี้ แต่ตรงนี้ดันเป็นที่วางแขนอย่างเดียว ไม่มีที่วางแก้วน้ำมาให้ มันน่านักนะ Honda <laughs> แต่เบาะนั่งสบายเบาะมันนุ่มนะครับความใหม่ของเบาะดูดิ เบาะเนี่ยใหม่มากเบาะนุ่มมากนะครับ อืมใช้ได้ อู้นั่งสบาย ฟิล์มของ Extra Cool ด้วยนะ มีไฟมาให้ด้วยไว้ตรงนี้เป็น แอล อี ดี เฮ้ยนั่งสบายจริงเฮ้ย legroom เหลือเยอะเลยอะ ไปเทียบกับตัว ซี เอส อาร์ ของ Toyota นะ Toyota เล็กกว่าเยอะเลยนะทัศนวิสัยในการมองหูด้วยพอมีซันรูฟปุ๊บทุกอย่างแม่งแบบ สดชื่นนะสดชื่นสบายอะไรครับทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เราไป test drive เจ้า Honda ซี เอช อาร์ ตัว หนึ่งจุดแปด RS คันนี้นะทุกคนปี สองพันสิบแปด สี Signature ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า feeling การขับเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้น้ำมันหมดนะทุกคนลองเราก็มาแวะปั๊มเดิมปั๊มที่เราคุ้นเคยนะครับก็คือเชลนั่นเองบอกไว้ก่อนนะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะแต่ถ้าจะสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยที่ผมเติมเติมเชลเนี่ยเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเขาค่อนข้างจะ ดีที่สุดนะครับมันก็คือ แหมรถลูกค้าที่จะมาซื้อกับผมเนี่ยนะมันก็ต้องได้ในสิ่งที่มันดีที่สุดเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเติมสิ่งที่ดีที่สุดแล้วประหยัดที่สุดด้วยก็เป็น เอ่อเติมเชล Fuel Save ครับสามร้อย ครับเบนซิน เก้าหนึ่งครับ Fuel Save ครับ อ่า จริงๆอะเติม E Power เอ V Power ก็ดีนะ V Power นี่ก็น้ำมันนี่แบบสะอาดเลยอะแต่ว่า ถ้าเติม Fuel Save ก็ประหยัด อ่ะตังอยู่ไหนตังอยู่นี่ เติมสามร้อยก็พอ เติมสามร้อยนี่ก็ขึ้นเกือบ เกือบเกือบครึ่งถังอะนะ สามร้อยได้สิบลิตรสิบลิตรได้สามขีดเห็นไหม สามขีดเยอะนะเนี่ย ไปเรามาลอง test drive ดูดีกว่าแหม เติมน้ำมันสะอาดสะอาดมาแล้วก็ มี paddle shift ด้วย ตัวนี้เนี่ยนะครับ เวลาผมขับเนี่ยผมจะยังไม่ได้ปรับเป็นตัว S นะนี่ถ้าดึงลงมา S ปุ๊บเนี่ยก็จะใช้ paddle shift ด้านหลังได้นี่เห็นไหมเราก็เลือกปรับ shift เกียร์เองได้เลยแล้วรถมันจะ พุ่งดีนะเนี่ย เกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed โอ้โห ซี วี ที เจ็ด speed นี่ถือว่าให้มาเยอะอัตราทดค่อนข้างเยอะและทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วย ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับของตัว Honda เอช อาร์ วี เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับ crossover เหมือนกันอย่าง Nissan Juke ที่เป็นเจ้าแรกเลยนะที่ทำ crossover มาเนี่ย เทียบกับตัว Toyota Corolla Cross หรือไม่ก็ Toyota เอช อาร์ วี เนี่ย อัตราเร่งของ เอช อาร์ วี ผมว่าแรงแรงนะ เพราะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เหมือนกัน ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดแปด อัตราเร่งของ เอช อาร์ วี ผมว่าค่อนข้างใช้ได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็น วี เทค ใช่ไหมทุกคน มันก็จะแบบ ช่วงต้นเนี่ยอาจจะไม่ดีเหมือนเหมือน วี วี ที ไอ ของ Toyota แต่ช่วงกลางๆหรือปลายมาแล้วเนี่ยผมว่าใช้ได้เลย ตัวนี้แล้วขับนุ่มมาก นุ่มจริงๆ นี่รถเพราะรถมันยังใหม่อยู่ทุกคน นุ่มขับนุ่มสบาย เสียงที่เข้ามาจากภายนอกเนี่ยนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็จะมีบ้างนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เสียงเครื่องเนี่ยปิดไปได้เลย เสียงเครื่องเนี่ยเงียบไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่กดหนักๆจริงๆเนี่ย ก็จะไม่ได้ยินเสียงเครื่องที่เข้ามาภายในห้องโดยสารเลย เฮ้ยอันนี้ใช้ได้ การหน้าจอของเขาปุ่มปรับแอร์ของเขาเนี่ย จัดวางได้ดีแดชบอร์ดเนี่ยจัดวางได้ดีทำให้เวลาขับขี่จริงเนี่ยมันมันเล่นมันใช้งานได้ง่ายขึ้นเห็นไหมมือปุ๊บ มือเนี่ยเอื้อมไป กดได้พอดี แล้วเขายังมีไอ้ Cruise Control มี ปุ่ม Infotainment ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เปิดซันรูฟเปิดซันรูฟขับจริงนี่เป็นไงเนี่ย โอ้โห ร้อน ร้อนมาก ปิดกระจกเดียว ปิดกระจกอย่างเดียวเป็นไง พอเปิดซันรูฟเนี่ย เวลาขับไปต่างจังหวัดโอ้โหดูดิ บานใหญ่ บานใหญ่เนี่ยเวลาคนนั่งข้างหลังนะ มองไปข้างบนปุ๊บรู้สึกโปร่งโล่งสบายมันโอโถงนั่นเองให้ความรู้สึกโอโถงนะครับสำหรับซันรูฟที่บานใหญ่ขนาดนี้นะ อันนี้ก็ถือว่ามีมาให้ก็ดีนะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง การขับขี่เป็นอย่างไรทุกคนคันนี้นะ นุ่ม นะเพราะว่ารถมันยังใหม่อยู่เนี่ยเวลาโดดเวลาเหินสะพานเนี่ยรถมันโดดแล้วมันอยู่ไม่ให้โดดแล้วมันโยโยไปโยมาอย่างนี้ไม่ดีนะครับ อยู่เลยช่วงล่างก็เงียบนะครับไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่มีเสียงโช้คไม่มีเสียงอะไรให้มันแบบ เอ่อรำคาญหูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีเสียงหรือว่า โดดสะพานแล้วมันโยเนี่ย ช่วงล่างอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วทีนี้เรามาลอง test drive กันก่อนก็ยังไม่ได้ไปดูช่วงล่างใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงล่างหลังจาก test drive เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งกันอีกนิดนึงนะว่าเป็นอย่างไรตัวนี้อยู่ในรอบเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ ต่อนาทีนะถ้ากดมิดเลยปุ๊บเห็นไหมพอกดมิดปุ๊บเนี่ย หน้าปัดไมล์เขาจะเป็นสีแดง ถ้าเบรกเขาจะเป็นสีเขียว เอ้ ก็จะก็จะดีหน่อยแต่มันทำให้ดูเหมือนแบบเอ้ย ตอนนี้คุณอยู่ในโหมด Eco นะ ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดอ่าสปอร์ตนะอะไรอย่างนี้ ใช้ได้นะผมว่าเป็นลูกเล่นที่น่ะน่ะนะแตะแตะมาเริ่มมาแล้ว มือสีแดงมาแล้ว <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห Honda Lane Watch เนี่ยนะครับเราสามารถกดดูได้เลย นี่มาดูจุดมุมอับดูอะไรได้เลยนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เปรียบเทียบนะคันนี้นะปี สองพันสิบแปด แล้วช่วงล่างระดับนี้โอเคชอบ อันนี้เนี้ยบเลยเพราะเนี่ยขนาดยังไม่ได้ดูช่วงล่างนะก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างยังใหม่อยู่นะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่าเราไปขึ้นฮอยกันเหมือนเดิมนะทุกคนว่าคันนี้จะแจ่มแค่ไหนปะ มาเดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าช่วงล่างของ เอช อาร์ วี คันนี้เป็นอย่างไร RS ด้วย เดี๋ยวลองมาดูกัน ใหม่กิฟเลยทุกคน ช่วงล่างนี่ ไม่ต้องดูแล้วได้ไหมเอาลงใหม่มาก <laughs> โอเคพอ อ่ามา มาดูกันเลย เรามาดูข้างหน้ากันก่อนทุกคน โอเค ตัวนี้นะฮะ
ตรงนี้ใจมีรั่ว
นี่ อันนี้ยางหุ้มแหลกนะพี่น้องวันนี้
ยางหุ้มเผา
เออยางหุ้มเผานะอันนี้ใหม่กิฟเลยใช่ไหม
เออยางหุ้มเผา
โอ้โหนี่ใหม่กริปสวยๆโช้คนี่ต้องเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องครับอันนี้แหลกนะอันนี้หุ้ม
แหลกอันนี้ยางหุ้มแหลก
เออ
อ่านี่ยางหุ้มเผาอันนี้บูทใช่ไหม บูทปีกนก นี่บูทปีกนกอยู่อันนี้อันล่างนี่ปะโท นี่ นะตัวนี้โช้คก็ยังใหม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นรถปีใหม่นั่นเองนะฮะช่วงล่างมันก็เลยแบบยัง firm อยู่นั่นเองเนี่ยยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยยางหุ้มแหลกไอ้ยางหุ้มเพลายางหุ้มแหลกนะครับ นี่ยางหุ้มเพลาเนี่ยยังไม่มีรอยรั่วนะไม่มีรอยจระบีอะไรออกมานี่บูทพวกนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่เลย กริบกริบนี่ยางปีอะไรเนี่ย ยาง ยางจริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนนะควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะแต่ว่า มันดอกยางยังคมยังลึกอยู่นะครับจริงๆเนี่ย ใช้อีกสักหนึ่งปีนะใช้อีกสักหนึ่งปีก็ก็เปลี่ยนได้แล้วล่ะนะครับ ตัวนี้ เออใช้สักปีหนึ่งอะควรจะเปลี่ยนได้ละ โช้คหลังโอ้โห ดูดิ ยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมป้าย ป้ายยังอยู่เลยเนี่ย ใหม่มากนะครับช่วงตัวนี้ใครซื้อใครซื้อคันนี้ไปก็บอกได้เลยว่าช่วงล่างใช้ได้ยาวๆนะ สวยจริงอะไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของเจ้าคันนี้ดีกว่าว่าจะขายราคาเท่าไหร่เอาละครับทุกคนครับเราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งแปด หนึ่งจุดแปด นะครับ RS ปี สองพันสิบแปด คันนี้คันนี้ผมขายเท่าไหร่คันนี้ผมขายเหลือเพียงแค่จากราคาป้ายแดงนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมขายเพียงแค่ แปด แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วใครที่สนใจคันนี้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อสดได้เลยไม่มีปัญหานะครับ โอนเงินมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไปรับเงินที่บ้านพร้อมรถเลยนะครับ หรือว่าใครอยากจัดไฟแนนซ์โอนเงินจองมาแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ วันรุ่งขึ้นมีไฟแนนซ์เนี่ยไปเซ็นให้ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานของคุณได้เลยนะ ทุกจังหวัดนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วใครที่อยู่กรุงเทพก็นัดติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่ง location ไปให้หรือว่าผมจะส่ง รูปโดยละเอียด ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รูปอะของคันนี้ ให้ได้เลย ใครที่อยากได้รูปละเอียดละเอียดก็ทักไลน์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วคันนี้ warranty มันหมดไปแล้วแหละนะสำหรับ Honda แน่นอนครับ ซื้อรถกับผม ผมแถม warranty สอง ปี สองหมื่น กิโลให้นะครับ จาก Honda นะ ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ ชุด เอ บี เอส เครื่องยนต์เกียร์ของ อี ซี ยู รับประกันหมดนะ สอง ปี สองหมื่น กิโลเลย แล้วใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ ดอก rate ดอกเบี้ยอยู่นี้นะครับ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า สาม ปี เอ้ย หก ปี สามจุดแปดเก้า และ เจ็ด ปี สี่จุดสองเก้า ในดอกเบี้ยทั้ง สี่ แถวนี้นะครับ ก็เป็นดอกเบี้ยที่ลูกค้าจะต้องซื้อประกันชั้นหนึ่งเองเท่านั้นนะ ก็ว่ากันไปนะครับ ใครอยากได้ดอกเบี้ยตัวนี้ก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า มันทำได้ไหมมันทำได้นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างที่ มันไม่สามารถจะทำได้ทุกคนนะ ผมไม่อยากหลอกทุกคน อันนี้พูดจริงๆ เอาที่มันเป็นไปได้ก่อน เอาที่มันเป็นไปได้แล้วใช้ความจริงมาคุยกันนะครับ ไม่ได้แบบว่าโอ้โห หนึ่งจุดหกเก้า ก็ได้ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ได้ ได้ทุกคนมันไม่ใช่นะครับ ถ้ามันใช่อย่างนั้น ผมให้ทุกคนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับดอกเบี้ยตัวที่ไฟแนนซ์เขาจัดหามาอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวเลย ผมแค่ขายตัวรถอย่างเดียวนะสำหรับใครที่ ชอบคันนี้เบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วใครที่เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ รบกวนนิดนึงแค่กด Subscribe แค่คลิกเดียวเท่านั้น ก็ถือว่าขอบคุณมากๆแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม